สวัสดีค่ะ วันนี้แอดไว มาซื้อปลาเผานะคะเพื่อนๆ กินปลาเผากับแอดไวไหม ดูสิปลาเผา เนาะ น่าทานไหมคะ ปลาเผาอำเภอห้วยทับทันนะคะ ร้านประจำนะคะ ร้านประจำนะคะเพื่อนๆ ผ่านมาทางห้วยทับทัน แวะไก่ย่างห้วยทับทันด้วยเด้อ นะคะ ก็จะมีไก่ย่างด้วยนะคะ
ชินจะลงไปไหนลูก
ไก่ย่างห้วยทับทันขึ้นชื่อนะคะเพื่อนๆ ไก่ย่างห้วยทับทันไม้มะดันนะคะ ของจริงค่ะ มีน้ำพริกด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ไก่ย่างไม้มะดันห้วยทับทันนะคะ แวะชิมแวะชวนเชิญชิมนะคะห้วยทับทันเรามีอาหารหลากหลายอย่างนะคะ รวมทั้งไก่ย่างห้วยทับทันนะคะเพื่อนๆ จะให้ชมน้ำลายไหลไหม อย่าลืมนะคะ แวะมาเชิญมาชวนมาชิมนะคะ มีหมู มีหมูปิ้งด้วยนะคะ นะคะ มีหมูปิ้งมีเครื่องใน มีเยอะแยะเลยนะคะ อยู่ข้างในนะคะ อันนี้แอดวายจะพาดูข้างนอกก่อนนะคะ นี่นะคะ ชวนเชิญชิมนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชม